Do I have to say to keep you by by my side? i to starting to liquefy. Need you here to tell me that it'll be okay. Married one, loving two, and now it's three, three a.m. Thinking, what if it's you and me at the end? Maybe we'll be okay. Is that ocean blue? Falling in, learn to swim like I never knew. back home Having my own conversation นี่เต้่พลง g i n g not ่อยวะไหนครับอบอกไม่ได้ครับผม๋ยไม่สให้ไปติดตามเอาเองครับช่องทางไหนบ้างครับใช่หมใช่ไมก็มีล้วมั

แก่ต้องแกะเลยแกะเลยเเปิดลยขายเท่าไหร่ด้อยต้องแกะเองไม่ขายไม่ขายไม่ขายใช่ยแม่เองต้องขายนะโอเคยอมแล้วถ้ามึงไม่แกะให้เมียมึงแกะพี่แพ๊กแกะพี่ขอโทษนะไม่อะไรไม่เกี่ยวกับพี่นะไม่เกี่ยวกับพี่นะอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกี่ยวกับพี่อะไรวะเนี่ยโอ้เยอ้ยได้อะไรวะเนี่ยนไม่มีอะไร มึงไม่อยากขายไงเาไเดี๋ยวพี่จ่ายให้เยเฮ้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 ยดยกอนีแน่เลย้เานหนังนยาลกงเฮ้ยสองใบสองใบสองคกัเนี่ยเฮ้ยสองค้กันไม่ไม่เกี่ยว Hãy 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 mọi hãy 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 มาโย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 พี <Es> there, there, like ่ครับตากล้องยังไม่ได้ลงน้ำเ No!